การหันมารักตัวเองนะคะ มันไม่ใช่เรื่องของการที่เราเห็นแก่ตัวหรือว่าเอาเปรียบหรือว่าทำร้ายคนอื่น แต่ว่าเป็นการที่เราแค่เปลี่ยนการโฟกัสมาที่ตัวเองเท่านั้นเองนะคะ ข้อดีข้อแรกของการที่เราหันมาเป็นคนที่รักตัวเองนะคะ เราจะมีความสุขและความมั่นใจมากขึ้น หมายความว่าเรายอมรับคุณค่าของตัวเอง รู้สึกพึงพอใจกับสิ่งที่เราเป็นภูมิใจกับตัวเอง แล้วก็สิ่งนี้นะคะ มันจะส่งผลดีต่อความสุขและความมั่นใจของเรา ช่วยทำให้เราเนี่ยมีทัศนคติในเชิงบวก แล้วก็กล้าที่จะเผชิญกับความท้าทายต่างๆ ได้ อย่างที่สองค่ะ มันช่วยทำให้เราเนี่ยมีเป้าหมายในชีวิตมากขึ้น ผู้หญิงที่รักตัวเองนะคะ มักชัดเจนกับเป้าหมายที่ต้องการในชีวิต เขารู้ว่าเขาต้องการอะไร เขารู้ว่าเขาต้องการพัฒนาอะไร เขารู้ว่าเขาจะทำให้ชีวิตของเขาอะไปในทิศทางไหน พอเป็นแบบนี้นะคะ มันก็ง่ายนะคะ หมายความว่ามันเหมือนมีแผ